หลายๆคนนะคะบอกว่าชำน้ำโหระพาทีไรไม่เคยรอดเลย เดี๋ยวมาดูวิธีที่เราจะมาแชร์วันนี้กันค่ะ รอดชัวร์
หลังจากที่เราไปตัดโหระพามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็จะ มาตัดแต่งกิ่งค่ะ โดยการนำใบด้านล่างนะคะ ออกให้หมด เราจะไม่ให้มีใบจุ่มลงไปในน้ำเลยนะ เพราะว่าถ้าจุ่มลงไปเนี่ยน้ำอาจจะเน่าได้ ประมาณนี้นะคะ กิ่งที่ดีก็คือกิ่งที่เป็นสีๆแบบนี้หน่อยจะออกจะออกรากดีมากๆเลยนะคะ พอได้กิ่งมาเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการชำกันค่ะ ถ้าใบเยอะเกินไปท่านผู้ชมตัดใบออกบ้างนะคะ เพื่อเป็นการลดการคายน้ำค่ะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศเนี่ยก็คือบางวันก็แดดร้อนบางวันก็ฝนตกนะ แต่การชำช่วงนี้ส่วนมากจะรอดเพราะ ในอากาศเนี่ยมีความชื้นอยู่มากค่ะ ใบเนี่ยเหลือไม่ต้องเยอะประมาณนี้นะคะ ก็พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดการกับขวดที่เราจะทำการชำกันนะคะ ขวดที่เราใช้ก็ใช้เป็นขวดพลาสติกธรรมดาค่ะ ตัดประมาณนี้นะ นี่ ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ตัดให้สั้นหน่อย อ่า ตัดประมาณนี้พอ พอเรียบร้อยแบบนี้เราก็โหระพาที่เราเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไป กะดูนะคะ อ่า ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำให้อยู่ที่ประมาณตรงนี้ค่ะ พอนะคะ เราก็จะเอาน้ำมาใส่ค่ะ แค่ตรงนี้นะคะ ตรงปากขวดที่ลงมาแค่นี้พอ เสร็จแล้วเดี๋ยวดาวก็จะไปหาที่วางค่ะ สำหรับที่วางเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ
ดาวก็จะหาที่ร่มๆวางแบบนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านมาประมาณเจ็ดวันค่ะ รากก็เริ่มเยอะแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะมาทำการปลูกให้ดูกันค่ะ หลายคนบอกว่ารากเยอะแบบนี้แล้วเนี่ย ลงปลูกทีไรไม่รอดสักทีนะ สำหรับวิธีการทำให้รอดเนี่ยก็มีค่ะ วันนี้ดาวก็คือจะปลูกไว้ในกระถางนะคะ ใส่กาบมะพร้าวสับรองก้นกระถางไปก่อนค่ะ ตามด้วยดินที่เราหมักไว้ ใส่ให้เกือบๆครึ่งกระถางก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยดาวก็ไปหากระถางเล็กๆมาวางค่ะ แล้วเอาดินของเราที่เราหมักไว้เนี่ยไปให้เต็มกระถางไปเลยนะคะ
ใส่ลง
โดยดาวจะใส่ดินทับกระถางเล็กๆของเราไปเลยค่ะ หลังจากที่ใส่ดินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ค่อยๆเอากระถางเล็กๆของเราเนี่ยออกมา เราก็จะได้หลุมแบบนี้สำหรับปลูกต้นไม้ของเราแล้วค่ะพอได้หลุมเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มปลูกต้นโหระพาที่เราชำน้ำกันไว้ค่ะ โดยดาวจะใช้เป็นตัวช่วยเป็นดินโคลนที่เราแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะ ช่วยในการเคลือบรากของโหระพาค่ะ เราใช้ดินโคลนใส่ลงไปในหลุมนะคะ แล้วก็เอาโหระพาเนี่ยใส่ลงไปด้วยค่ะ ดินโคลนจะช่วยเคลือบรากของโหระพาให้มีความชื้นตลอดเวลาเหมือนที่อยู่ในน้ำเลยนะคะ วิธีนี้จะทำให้รากเนี่ยไม่เหี่ยวแห้งฟื้นตัวเร็วด้วยค่ะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยเราใช้กับต้นไม้หรือพืชต่างๆที่เราถอนมามีแต่ราก เราก็ใช้วิธีนี้ในการซึ่งก็รอดทุกต้นเลยค่ะ
ปลูก
หลังจากที่ใส่ดินโคลนเคลือบที่รากของต้นโหระพาแล้ว เราก็กลบดินตามปกติแบบนี้ไปเลยค่ะ หลังจากที่ปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะรดน้ำหรือไม่รดน้ำก็ได้นะคะสำหรับวิธีนี้ แต่ช่วงแรกๆเราก็แนะนำให้หาที่วางที่เป็นที่ร่มหรือร่มลำไรประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก่อนค่ะ เพื่อให้ต้นเขาเนี่ยสามารถที่จะปรับสภาพได้ก่อนนะคะ
และนี่ก็เป็น
อีกหนึ่งวิธีนะคะที่เรานำมาแชร์สำหรับใครที่บอกว่าต้นไม้ชำน้ำแล้วปลูกไม่เคยรอดเลย ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ